ปากอักเสบหลังสักทำอย่างไรดี ว่าแต่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าปากที่เราไปสักมาเนี่ยมันปกติหรือว่ามันกำลังอักเสบนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่ไปสักปากมาเพื่อจะปรับสีให้มันหายคล้ำหรือว่าปรับให้มันมีสีสันสดใสเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอาการที่ปากของเราเนี่ยมันปกติหรือเปล่านะหรือว่ามันเริ่มจะอักเสบนะคะคลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำ Bellezza Brows Expert คุณน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการรักษาปากที่อักเสบนะคะ หลังจากที่เราไปสักมาเนาะหลายคนก็ยังดูอาการไม่ออกนะคะ ว่าเอ๊ะมันอักเสบหรือเปล่าหรือว่ามันไม่อักเสบนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำอธิบาย ลักษณะของปากที่หลังสักไปแล้วแล้วมันปกติก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครอยากฟังคลิปเต็มเนี่ยไปฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ คุณน้ำอธิบายไว้ตั้งแต่หลังสักไปว่าเป็นยังไงบ้าง จนถึงกระทั่งลอกเลยนะคะ แต่คลิปนี้ก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับปากที่เพิ่งไปสักมาเนี่ยถ้าเป็นปกตินะคะ หนึ่งถึงสาม วันเนี่ยมันจะเริ่มแห้งและตกสะเก็ดแล้วนะแล้วมันก็จะลอกออกจากด้านในอาการเจ็บใดๆเนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะอาจจะมีแค่เจ็บแบบแผลที่มันแบบกำลังลอกอะแค่นั้นอะยิบยิบแค่นั้นเองนะคะไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่มีน้ำเหลืองไม่มีเลือดไหลออกมาแล้วนะคะอันนั้นถือว่าเป็นการลอกของปากแบบปกติค่ะแล้วปากที่อักเสบล่ะเราจะสังเกตอย่างไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ที่คุณน้ำทำขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เพราะว่ามีคนมาปรึกษาครูน้ำนะคะว่าเอ๊ะเขาเนี่ยไปสักปากมาคือสักมาจากที่อื่นนะแล้วไปปรึกษาร้านเดิมแล้วแต่ร้านเดิมเนี่ยเขาบอกว่าปกตินะคะแต่ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะปกติก็เลยหาข้อมูลแล้วก็มาเจอครูน้ำเลยส่งข้อความเข้ามาขอคำปรึกษานะคะครูน้ำก็เลยขอภาพปากเขาณปัจจุบันมาดูว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรบ้างจะได้ช่วยแนะนำให้ได้ถูกนะคะหลังจากที่ครูน้ำเห็นภาพค่ะทุกคนรู้เลยว่าปากกำลังอักเสบนะคะซึ่งสังเกตยังไงอย่างที่คุณน้ำบอกไปเนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูก่อนว่าภาพนี้เป็นปากที่กำลังลอกแบบปกติเลยนะคะเห็นไหมว่าก็มันก็แห้งแล้วก็เริ่มมีการลอกนิดหน่อยแค่นั้นนะคะส่วนภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่อันนี้คือไม่ปกตินะคะสังเกตได้จากอาการเลยนะคะว่าเห็นไหมมันจะมีคราบกลางๆอยู่ที่ขอบปากของเขานะคะแล้วก็เหมือนมันจะแฉะๆน่าจะเป็นน้ำเหลืองด้วยนะคะจากการอักเสบนะซึ่งถ้าหากว่าปากที่เราไปสักมาผ่านไป สองถึงสาม วันแล้วแล้วมีลักษณะอาการประมาณนี้คุณไม่ปกตินะคะแล้วยังรู้สึกอาการเจ็บร่วมด้วยเนี่ยชัดเลยค่ะว่าปากของเรานั้นอักเสบนะจะได้ไม่นิ่งนอนใจนะคะเพราะถ้าหากว่าเราคิดว่าปากมันปกติแล้วเราก็เลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยถ้าแผลที่มันอักเสบเกิดการติดเชื้ออันนี้จะยากแล้วนะคะทำให้การรักษาค่อนข้างยากขึ้นหรืออาจจะเกิดอันตรายกับตัวเราเองได้เหมือนกันเนาะดังนั้นให้สังเกตอาการว่าเป็นแบบไหนนะคะเป็นแบบที่หนึ่งหรือว่าแบบที่สองเนาะอย่างเคสนี้นะคะถ้าถามว่าสาเหตุของการอักเสบมันเกิดจากอะไรคุณน้ำคุณน้ำสรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะว่ามันมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันก็คือปัจจัยแรกปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในก็คืออาจจะเป็นจากร่างกายของเราเนาะแพ้สี หรือเปล่านะคะเพราะว่าสีที่เอามาใช้ในการสักเนี่ยมันมันก็มีหลายเกรดมากดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลือกร้านเนี่ยอาจจะต้องเลือกร้านที่เชื่อถือได้แล้วก็มีความสะอาดในขั้นตอนของการสักด้วยนะคะปัจจัยภายนอกนะคะก็คือการสักนั่นเองค่ะว่าสะอาดหรือเปล่าถ้าหากว่ามันไม่สะอาดเนี้ยก็อาจจะก่อให้เกิดการอักเสบก็ได้นะคะแล้วก็ปัจจัยภายนอกอีกอันนึงนะคะไม่ใช่แค่ร้านอย่างเดียวนะบางครั้งเนี่ยโอเคร้านทำมาดีแหละแต่หลังจากที่เราสักมาแล้วเนี่ยเราดูแลดีหรือเปล่านะคะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดตามที่ช่างเขาแนะนำหรือเปล่านะเพราะว่าการสักปากเนี่ยมันก็คือเปิดผิวนึกออกไหมคะที่บริเวณปากเราแล้วปากเราเนี่ยค่ะมันใกล้กับน้ำลายคือมันติดกันเลยแหละและน้ำลายเราเนี่ยมีแบคทีเรียที่ค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเรื่องของการทานอาหารก็สำคัญค่ะว่าเรางดเผ็ดร้อนไหมลดของหมักของดองหรือเปล่าอย่างคนไทยก็จะชอบทานส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเพิ่งสักปากมาคุณน้ำก็จะแนะนำว่าให้งดเมนูนี้ไปก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงกับการที่ปากเราอักเสบได้นะแล้วก็การทำความสะอาดปากหลังจากรับประทานอาหารแล้วมีการทำความสะอาดที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควบคู่กันไปนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะโทษอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เนาะพอเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยว่ามันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกอย่างที่คุณน้ำได้บอกไปก็ได้นะคะแล้วเราจะรักษาอย่างไรดีนะให้มันกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะถ้าอักเสบแบบนี้แล้วเนี่ยวิธีเดียวเลยค่ะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะได้รับการรักษาที่ตรงกับปัญหาของเราอย่างบางคนอักเสบเยอะอักเสบน้อยก็ว่ากันไปเนาะคุณหมอเขาจะได้จัดยานะคะหรือบางท่านที่เป็นแบบเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องรับการฉีดยาแก้อักเสบไปเลยนะดังนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเป็นเยอะหรือเป็นน้อยไปหาคุณหมอเพื่อความปลอดภัยอันนี้ดีที่สุดนะคะอย่างเคสตัวอย่างที่ส่งรูปมาปรึกษากับคุณน้ำเนี่ยนะคะก็อัปเดตอาการกันคือเขาก็ไปหาคุณหมอแล้วแล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำอาการเริ่มดีขึ้นนะคะก็เลยโล่งอกไปด้วยนะคะคือถ้าเห็นแบบนี้มาเนี่ยคุณน้ำไม่อยากให้หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ปล่อยให้มันหายเองนะคะซึ่งโอเคถ้าบางคนภูมิคุ้มกันดีอาจจะหายก็ได้นะแต่ถ้าบางคนภูมิคุ้มกันเราแบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะรักษายากแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตของเราด้วยดังนั้นการที่เราจะไปทำพวกหัตถการอย่างการสักปากอะไรพวกนี้นะคะการเลือกร้านที่สะอาดปลอดภัยหรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานทุกๆอย่างเลยนะคะในขั้นตอนกระบวนการสักอันนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ละเลยก็คือขั้นตอนการดูแลหลังจากที่เราสักไปแล้วนะคะให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเนาะเพื่อลดการอักเสบที่จะตามมานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้คุณน้องก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหนุ่มๆสาวๆที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบอยู่เนี่ยได้คลายความสงสัยกันไปบ้างเนาะแล้วก็ได้รู้วิธีการรักษาที่ถูกต้องนะคะจะได้กลับมาหายเป็นปกติเนาะใครที่ยังไม่ได้ติดตามคุณน้ำนะคะผ่านทางช่องทาง YouTube เนี่ยสามารถกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยแล้วก็รวมไปถึง Fanpage ใน Facebook ด้วยนะคะ กดไลค์หน้าเพจนะคะ แล้วก็กด See First ได้เลย เวลาที่คุณนำอัปเดตคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้เนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอ่ะอย่าลืมใครที่อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลย เดี๋ยวคุณน้ำจะรวบรวมเอามาทำคลิปตอบให้กับทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามหาเวลามานะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ